สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ผมเติมน้ำอยู่นะครับ นี้เป็นบ่ออนุบาลลูกกุ้งผมนะครับก้ามกรามนะครับ ที่เพิ่งปล่อยออกไปนะครับ ให้ดูรอบๆเนาะอันนี้บ่อ เกือบ3 ไร่นะครับขาด3 ไร่นิดเดียวนะครับ ก็ให้เห็นประมาณนี้นะครับ ก็อย่างนี้ ที่บ้านผมจะทำแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำแบบนี้นะครับ ปิ่มทุกที่ทุกทางนะครับ น้ำ เยอะไปหมดนะครับ ผมอัดขึ้นมา ใส่โคนต้นไม้ผมนะครับเนี่ยต้นไม้ผมอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะอัดมาใส่ต้นไม้ผมอย่างนี้นะครับ ก็ผมเติมน้ำอยู่นะครับ เต็มที่สุดกิ่งกระดิ่งแมวนะครับ สวัสดีครับผู้ชม